One, two, three, four.
เคยสังเกตไหมคะว่าข้อตกลงหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้แบบเกิดขึ้นทันทีเลย หรือว่าไม่ได้อยู่ไปตลอด มันจะมีแต่ถ้าหรือเมื่อถึงตอนนั้นติดมาด้วยเสมอ
ใช่ครับ
อย่างแบบซื้อบ้านก็ต้องรออนุมัติสินเชื่อก่อน หรือสัญญาจ้างงานก็ระบุวันเริ่มงานชัดเจน
ใช่เลยครับ พวกนี้แหละครับคือเรื่องของเงื่อนไขกับเงื่อนเวลาที่เข้ามามีบทบาทกับข้อตกลงทางกฎหมาย หรือที่เรียกว่านิติกรรม
อืม
มันเหมือนเป็นตัวกำหนดจังหวะเลยว่า ข้อตกลงนั้นจะเริ่มทำงานเมื่อไหร่ หรือจะหยุดลงตอนไหน ซึ่งสำคัญมากนะครับ
ค่ะสำคัญจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ ว่าเงื่อนไขกับเงื่อนเวลาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมันทำงานยังไง มีผลกับสัญญาของเรายังไงบ้าง
อืม
เป้าหมายก็คืออยากให้เรื่องกฎหมายที่บางทีฟังดูซับซ้อน ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น เอาไปใช้ได้จริง
ดีเลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วการเข้าใจหลักพวกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของนักกฎหมายนะ แต่เป็นประโยชน์กับทุกคนเลย เวลาเราไปทำสัญญาหรือตกลงอะไรกับใคร ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ ช่วยให้เรารู้ว่าเราผูกพันกับอะไร ภายใต้สถานการณ์แบบไหนเนาะ
ถูกต้องครับ จะได้ระวังตัวถูก
เอาล่ะค่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า เริ่มที่จากคำว่าเงื่อนไขก่อนเลยค่ะ ในทางกฎหมายแล้วอะไรคือหัวใจหลักๆ ของคำนี้คะ
ครับ หัวใจสำคัญของเงื่อนไขในทางกฎหมายเนี่ยก็คือการผูกผลของนิติกรรมหรือข้อตกลงไว้กับเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่แน่นอน
อนาคตที่ไม่แน่นอน
ใช่ครับ คือต้องเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิด แล้วก็ยังไม่รู้แน่ ๆ ว่าจะเกิดหรือไม่เกิด พูดง่าย ๆ คือมันต้องมีความไม่แน่นอนอยู่
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดไปแล้ว หรือแบบแน่นอนว่าจะเกิดแน่ ๆ อันนี้ก็ไม่ใช่เงื่อนไขตามกฎหมาย
ไม่ใช่ครับ ความไม่แน่นอนนี่แหละครับ คือ keyword สำคัญเลย แล้วกฎหมายเขาก็แบ่งประเภทของเงื่อนไขไว้อีกนะ ตามผลกระทบที่มันมีต่อข้อตกลงอะครับ หลักๆ เลยมี 2 แบบที่ทำงานตรงข้ามกัน
โห น่าสนใจค่ะ สองแบบที่ว่านี้คืออะไรคะ แล้วมันทำงานต่างกันยังไงเอ่ย
แบบแรกนะครับเขาเรียกว่าเงื่อนไขบังคับก่อน หรือ condition precedent
บังคับก่อน
ครับลองนึกภาพเหมือนเป็นประตูที่ยังปิดอยู่ ข้อตกลงหรือนิติกรรมนั้นน่ะจะยังไม่มีผลเลย ยังไม่สตาร์ทจนกว่าเหตุการณ์ที่เป็นเงื่อนไขน่ะมันจะเกิดขึ้นจริง ประตูถึงจะเปิด
อ๋อ เหมือนต้องรอให้เงื่อนไขมันสำเร็จก่อน สัญญาถึงจะเริ่มทำงาน พอจะมีตัวอย่างไหมคะ จะได้เห็นภาพชัด
มีครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ เลยก็คือสัญญาซื้อขายบ้าน ที่บอกว่าสัญญาจะมีผลก็ต่อเมื่อผู้ซื้อได้รับอนุมัติสินเชื่อจากธนาคาร
ๆ อ๋อ ค่ะค่ะ
ตราบใดที่แบงก์ยังไม่อนุมัติเนี่ยสัญญาซื้อขายนั้นก็เหมือนยังแขวนแขวนอยู่ยังไม่มีผลผูกพันให้ต้องโอนบ้านหรือต้องจ่ายเงินกันจริง
เข้าใจภาพเลยค่ะ คือต้องรอไฟเขียวก่อนนั่นเอง แล้วแบบที่สองล่ะคะ ที่บอกว่าทำงานตรงกันข้ามกัน
ๆ แบบที่ 2 เรียกว่า เงื่อนไขบังคับหลังครับ หรือ condition subsequent อันเนี้ยจะกลับกันเลย คือนิติกรรมหรือข้อตกลงน่ะมันมีผลสมบูรณ์แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ
อ้าว มีผลแล้ว
ใช่ มีผลแล้ว แต่ผลนั้นน่ะจะสิ้นสุดลง หรือข้อตกลงมันจะดับไป ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์ที่เป็นเงื่อนไขนั้น มันเกิดขึ้นจริง
อ๋อ อันนี้คือเริ่มไปแล้ว แต่มีเงื่อนไขที่อาจจะมาทำให้มันหยุดทีหลัง เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น สัญญาให้ทุนการศึกษาครับ ที่มีเงื่อนไขว่า ถ้าผู้รับทุนเนี่ยเกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 3.00 ในเทอมไหนก็ตาม สัญญาให้ทุนนี้เป็นอันสิ้นสุดลง
อือหือ
คือระหว่างที่ผู้รับทุนยังทำเกรดได้ดีอยู่สัญญาก็มีผล ได้รับทุนไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ
อืม
แต่พอเทอมไหนเกิดเกรดตก ต่ำกว่า 3.00 ปุ๊บ สัญญาให้ทุนก็จะสิ้นผลลงทันทีตามเงื่อนไขนั้นเลย
ชัดเจนเลยค่ะ แบบแรกคือรอให้เกิดผล แบบ2คือมีผลอยู่แล้วแต่อาจจะสิ้นผลไปทีหลัง แล้วเรื่องผลย้อนหลังล่ะคะ เห็นว่ากฎหมายก็เปิดช่องไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ ปกติเนี่ยผลของเงื่อนไขมันจะเกิดณวันที่เงื่อนไขสำเร็จใช่ไหมครับ แต่กฎหมายก็ให้ความยืดหยุ่นนะ คืออนุญาตให้คู่สัญญาเนี่ยตกลงกันเป็นพิเศษได้ว่า จะให้ผลของการสำเร็จเงื่อนไขเนี่ยมันย้อนกลับไปมีผลณวันทำสัญญาเลย หรือณเวลาอื่นก่อนหน้านั้นก็ได้
โห
ซึ่งอันนี้ก็ต้องระบุไว้ในสัญญาให้ชัดเจนไปเลยครับ
แสดงว่าการออกแบบสัญญานี่สำคัญมากเลยนะคะว่า อยากให้ผลมันเริ่มตอนไหน จบตอนไหน ทีนี้ในช่วงที่ยังแบบลุ้นๆกันอยู่ว่าเงื่อนไขมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย กฎหมายกำหนดให้คู่สัญญาต้องปฏิบัติตัวต่อกันยังไงบ้างคะ เหมือนต้องรักษาสิทธิ์อะไรไว้ไหม
โอ้คำถามนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเป็นช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนจริง ๆ กฎหมายเลยกำหนดทั้งหน้าที่แล้วก็ให้สิทธิกับคู่สัญญาไว้ครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือ หน้าที่ที่จะต้องงดเว้น ไม่ไปทำอะไรที่จะทำให้อีกฝ่ายเขาเสียประโยชน์ ถ้าหากว่าเงื่อนไขนั้นมันสำเร็จขึ้นมาจริงๆ
อืม
พูดง่าย ๆ คือ ต้องไม่ไปทำลายคุณค่าหรือสิทธิที่อีกฝ่ายเขาคาดหวังว่าจะได้รับมาครับ
เหมือนกับว่าต้องเล่นตามกติกาไม่ฉวยโอกาสในช่วงที่ยังไม่แน่นอนแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ ต้องมีความสุจริตต่อกัน และนอกจากหน้าที่เนี่ย กฎหมายก็ให้สิทธิด้วยนะครับ
สิทธิอะไรคะ
คือแม้ว่าสิทธิตามสัญญาหลักอาจจะยังไม่เกิดเต็มที่ หรืออาจจะหมดไปได้ แต่ไอ้สิทธิที่มันผูกอยู่กับเงื่อนไขนั้นน่ะ ก็ถือว่ามีตัวตนทางกฎหมายในระดับหนึ่งแล้วนะ
อ๋อ อ
สามารถที่จะโอนให้คนอื่นได้ ตกทอดเป็นมรดกก็ได้ หรือแม้กระทั่งไปดำเนินการเพื่อปกป้องรักษาสิทธินั้น เช่น ไปฟ้องร้องเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาทำลายทรัพย์สินที่เราอาจจะได้มาถ้าเงื่อนไขสำเร็จ อะไรแบบนี้ครับ
แปลว่า แม้จะยังไม่100%แต่สิทธิ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันก็ไม่ใช่ศูนย์เลย มีคุณค่าพอที่กฎหมายจะคุ้มครองให้จัดการได้
ถูกต้องครับ เป็นสิทธิที่อยู่ภายใต้เงื่อนไข แต่ก็ไม่ใช่ความว่างเปล่า
ทีนี้มันก็มีโอกาสที่คนจะไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ อาจจะพยายามทำให้เงื่อนไขมันไม่เกิด หรือเร่งให้มันเกิดเพื่อประโยชน์ตัวเอง แบบนี้กฎหมายมีวิธีจัดการกับเรื่องความไม่สุจริตตรงนี้ยังไงบ้างคะ เพราะดูเหมือนเป็นจุดที่ ละเอียดอ่อนมาก
ละเอียดอ่อนและสำคัญมากครับ เรื่องนี้กฎหมายเข้ามาจัดการค่อนข้างเข้มงวดเลยนะ เพื่อรักษาความเป็นธรรมและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของการตกลงกัน
ค่ะ
หลักการก็คือ ถ้าฝ่ายที่เสียประโยชน์จากการสำเร็จของเงื่อนไขเนี่ยไปทำอะไรโดยไม่สุจริต ไปขัดขวางจนเงื่อนไขมันไม่สำเร็จ กฎหมายจะถือไปเลยว่าเงื่อนไขนั้นสำเร็จแล้ว
โอ้โห คือกฎหมายเข้ามากลับผลลัพธ์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถือเป็นการลงโทษการกระทำที่ไม่สุจริตไปเลย ในทางกลับกันนะครับ ถ้าฝ่ายที่จะได้ประโยชน์จากการสำเร็จของเงื่อนไข ไปทำอะไรโดยไม่สุจริตเหมือนกัน ไปเร่งรัดหรือทำให้เงื่อนไขสำเร็จโดยไม่ควร กฎหมายก็จะถือว่าเงื่อนไขนั้นไม่สำเร็จ
อ๋อ ก็กลับกันอีก
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้ฝ่ายนั้นได้ประโยชน์จากความไม่ซื่อของตัวเองนั่นแหละครับ
เป็นหลักการที่แบบทรงพลังมากเลยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าผลลัพธ์มันเกิดจากความเป็นไปตามธรรมชาติจริง ๆ ไม่ใช่จากการแทรกแซงที่ไม่เป็นธรรม
หัวใจสำคัญคือการรักษาความไว้วางใจในระบบสัญญาครับ ว่าการตกลงกันเนี่ยมันจะไม่ถูกบิดเบือนด้วยเล่ห์เหลี่ยม
เข้าใจหลักการแล้วค่ะ ทีนี้ขอถามกรณีที่ซับซ้อนขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ ถ้าตอนทำสัญญากันเนี่ย มันมีสถานการณ์ที่รู้กันอยู่แล้วว่า เงื่อนไขนั้นสำเร็จไปแล้ว หรือไม่มีทางสำเร็จได้เลย แบบนี้ผลจะเป็นยังไงคะ มันจะต่างจากกรณีที่ยังลุ้นๆอยู่ไหม
ต่างแน่นอนครับ กฎหมายก็มองแยกสถานการณ์นี้ไว้ชัดเจนเลย ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเงื่อนไขบังคับก่อน หรือบังคับหลัง แล้วก็สถานะณตอนทำสัญญาเป็นยังไง
ค่ะ
ไล่ไปทีละกรณีนะครับ ถ้าเป็นเงื่อนไขบังคับก่อนที่สำเร็จแล้วตอนทำสัญญา
ค่ะสำเร็จแล้ว
กฎหมายมองว่าก็ไม่มีอะไรต้องรอแล้วนี่นา ก็ให้ถือว่าสัญญานั้นไม่มีเงื่อนไขไปเลย คือมีผลสมบูรณ์ทันที
อ๋อ ก็คือเดินหน้าเลย
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นเงื่อนไขบังคับหลังนะครับ ที่สำเร็จแล้วตอนทำสัญญา อันนี้มันจะกลายเป็นว่าสัญญาเกิดมาปุ๊บ ก็สิ้นผลปั๊บเลย กฎหมายเลยให้ถือว่านิติกรรมนั้นเป็นโมฆะครับ คือเสียเปล่าไปเลย
เอ้า โมฆะไปเลย
ใช่ครับ กลับกันถ้าเป็นเงื่อนไขบังคับก่อนที่เป็นไปไม่ได้แน่นอนที่จะสำเร็จ
ค่ะ
สัญญานี้ก็ไม่มีทางเกิดผลได้ถูกไหมครับ ก็เลยเป็นโมฆะเช่นกันที่เป็นไปไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
ที่จะสำเร็จ หมายความว่าไม่มีอะไรจะมาทำให้สัญญาสิ้นผลได้จากเงื่อนไขนี้แล้ว กฎหมายก็ให้ถือว่าไม่มีเงื่อนไข สัญญาก็มีผลสมบูรณ์ต่อไปเรื่อยๆ ครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นการปรับสถานะของสัญญาให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงณตอนนั้นเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดคู่สัญญายังไม่รู้ล่ะคะ ว่าเงื่อนไขมันสำเร็จแล้วหรือเป็นไปไม่ได้แล้ว
อ๋อ กฎหมายก็ยังคุ้มครองอยู่ครับ ตราบใดที่ยังไม่รู้ถึงสถานะที่แท้จริงนั้น สิทธิและหน้าที่ระหว่างรอเงื่อนไขอย่างที่คุยกันไปตอนต้น คือหน้าที่งดเว้นไม่ทำให้ฝ่ายเสียประโยชน์ และก็สิทธิในการจัดการต่างๆ พวกนั้นก็ยังคงมีอยู่ตามเดิมครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพผลกระทบต่างๆ แล้ว คราวนี้มีเงื่อนไขแบบไหนบ้างคะ ที่ถ้าใส่เข้าไปในสัญญาแล้วเนี่ย จะทำให้สัญญานั้นเจ๊งไปเลย คือใช้บังคับไม่ได้เป็นโมฆะตั้งแต่ต้นเลย
มีหลายแบบเลยครับ ที่กฎหมายมองว่ายอมรับไม่ได้จริง ๆ แล้วก็จะทำให้นิติกรรมนั้นเสียเปล่าไปทั้งหมด
ค่ะ
อย่างแรกที่ชัดเจนมากเลยก็คือ เงื่อนไขที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดี
อันนี้ตรงไปตรงมาเนาะค่ะ
ใช่ครับ เช่น ตกลงกันโดยมีเงื่อนไขที่เกี่ยวกับการก่ออาชญากรรม หรือฝ่าฝืนกฎหมาย แบบนี้ทั้งเงื่อนไขและตัวนิติกรรมหลักเป็นโมฆะไปเลย
ค่ะ
แบบที่ 2 คือ เงื่อนไขบังคับก่อนที่เป็นการพ้นวิสัย
พ้นวิสัย
หมายถึงเงื่อนไขที่ไม่มีทางเป็นไปได้เลยในทางกายภาพ หรือตามหลักเหตุผล เช่น สัญญาว่าจะให้รางวัลถ้าสามารถสร้างเครื่อง Time Machine ได้สำเร็จอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เงื่อนไขแบบนี้ทำให้สัญญาเป็นโมฆะครับ เพราะไม่มีทางที่เงื่อนไขตั้งต้นจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเป็นเงื่อนไขบังคับหลังที่พ้นวิสัย อันนั้นจะถือว่าไม่มีเงื่อนไข สัญญายังอยู่
ค่ะ เข้าใจค่ะ
แบบที่ 3 อันนี้น่าสนใจมาก คือเงื่อนไขบังคับก่อนที่สำเร็จหรือไม่ สุดแล้วแต่ใจลูกหนี้ หรือที่เขาเรียกว่า protective condition
สุดแล้วแต่ใจ
ใช่ครับ ลองนึกภาพว่ามีคนบอกว่า ฉันจะให้เงินคุณ 10,000 บาท ถ้าฉันอยากจะให้
อ้าว
แบบนี้มันเหมือนไม่มีความผูกพันอะไรที่แน่นอนเลยใช่ไหมครับ กฎหมายมองว่ามันไม่เกิดสภาพบังคับที่แท้จริง ก็เลยให้เป็นโมฆะไป
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ โดยเฉพาะอันสุดท้ายนี่ ถ้าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันก็ไม่ต่างอะไรกับการไม่ได้ตกลงอะไรกันจริง ๆ จังๆ เลยเนาะ มันขาดความแน่นอนทางกฎหมายไป
ถูกต้องครับ มันต้องมีความผูกพันที่มันจับต้องได้มากกว่านั้น
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของเงื่อนไขที่ผูกกับเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ แต่ในสัญญาเนี่ยเราก็มักจะเจอการกำหนดเรื่องเวลาที่แน่นอนว่าจะมาถึงด้วยเหมือนกัน สิ่งนี้กฎหมายเรียกว่าอะไรคะ แล้วมันต่างจากเงื่อนไขยังไง
ใช่ครับ นอกจากความไม่แน่นอนของเงื่อนไขแล้วเนี่ย ก็มีเรื่องของความแน่นอนของเวลาที่กฎหมายเรียกว่า เงื่อนเวลาหรือ time clause ครับ
เงื่อนเวลา
จุดต่างสำคัญเลยคือ เงื่อนไขน่ะ ไม่แน่ว่าจะเกิดหรือไม่เกิด แต่เงื่อนเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แน่นอนว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต แค่รอให้ถึงเวลาเท่านั้นเอง
อ๋อ แน่นอนว่าจะหมายถึง แล้วการกำหนดเงื่อนเวลาแบบนี้มันส่งผลต่อข้อตกลงยังไงบ้างคะ
ครับ กฎหมายแบ่งผลของเงื่อนเวลาเป็น 2 แบบหลักๆ ครับ คือเงื่อนเวลาเริ่มต้นกับเงื่อนเวลาสิ้นสุด
เริ่มต้นกับสิ้นสุด
ใช่ครับ เงื่อนเวลาเริ่มต้นก็คือการกำหนดจุดสตาร์ทในอนาคตที่แน่นอน ที่ข้อตกลงนั้นจะเริ่มมีผลบังคับให้ต้องปฏิบัติตาม หรือที่เจ้าหนี้จะเริ่มทวงหนี้ได้
ค่ะ
เช่น สัญญาเช่าระบุให้เริ่มเช่าวันที่ 1 มกราคมปีหน้า ก่อนถึงวันนั้น ผู้ให้เช่าก็ยังไม่ต้องส่งมอบ ผู้เช่าก็ยังเรียกร้องไม่ได้ หรือสัญญากู้ที่ให้คืนเงินภายในวันที่ 31 ธันวาคม ก่อนถึงวันนั้นเจ้าหนี้ก็ยังทวงไม่ได้ตามกฎหมาย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนเงื่อนเวลาสิ้นสุดก็คือการกำหนดจุดสิ้นสุดในอนาคตที่แน่นอน เมื่อถึงเวลานั้น ข้อตกลงก็จะสิ้นผลลงโดยอัตโนมัติเลยครับ
ค่ะ
เช่น สัญญาจ้างงานที่มีกำหนดเวลา 1 ปี พอครบ 1 ปีปุ๊บ สัญญาก็จบลงตามเงื่อนเวลาที่ตกลงกันไว้
ฟังดูแล้วการกำหนดเวลามันช่วยสร้างกรอบที่ชัดเจนให้กับข้อตกลงมากๆเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ปกติการกำหนดเวลาแบบนี้เนี่ย มันถือว่าเป็นประโยชน์กับฝ่ายไหนมากกว่ากันคะ เจ้าหนี้หรือลูกหนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ กฎหมายเขาวางข้อสันนิษฐานหรือจุดเริ่มต้นไว้นะครับว่า โดยทั่วไปแล้วให้ถือว่าเงื่อนเวลาเนี่ยถูกกำหนดขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ฝ่ายลูกหนี้เป็นหลัก
เอาทำไมถึงมองว่าเป็นประโยชน์กับลูกหนี้เป็นหลักล่ะคะ
เพราะว่าการมีเงื่อนเวลาเริ่มต้นก็เหมือนให้เวลาลูกหนี้ได้เตรียมตัวใช่ไหมครับ ยังไม่ต้องรีบปฏิบัติการทันที ส่วนเงื่อนเวลาสิ้นสุดก็ช่วยจำกัดขอบเขตความรับผิดชอบของลูกหนี้ไม่ให้ผูกพันไปตลอดกาล
อ๋อค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะ ถ้าดูจากตัวสัญญาเองหรือพฤติการแวดล้อมแล้ว มันชัดเจนว่าเจตนาคือให้เป็นประโยชน์กับเจ้าหนี้หรือทั้งสองฝ่าย ก็ต้องว่าไปตามนั้นครับ
แล้วถ้าฝ่ายที่ได้ประโยชน์ เช่น ลูกหนี้ที่ยังไม่ต้องจ่ายตอนนี้ เขาไม่อยากรอแล้ว อยากจะชำระหนี้ก่อนกำหนดเลยทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ กฎหมายอนุญาตให้ฝ่ายที่ได้รับประโยชน์จากเงื่อนเวลาเนี่ยสามารถสละประโยชน์นั้นได้
อ๋อ สละได้
แต่มีข้อแม้สำคัญนะครับว่า การสละประโยชน์นั้นต้องไม่ไปกระทบกระเทือนประโยชน์ที่อีกฝ่ายควรจะได้รับจากเงื่อนเวลานั้นด้วย
อือหือ
เช่น ถ้าการชำระหนี้ก่อนกำหนด มันดันไปทำให้เจ้าหนี้เสียประโยชน์บางอย่างที่เขาควรจะได้จากการรอคอย ก็อาจจะสละไม่ได้ หรือต้องมีการตกลงกันเพิ่มเติมครับ
โอเคค่ะ เข้าใจเรื่องประโยชน์แล้ว ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมากอีกจุดหนึ่ง มีสถานการณ์ไหนบ้างไหมคะ ที่ถึงแม้จะมีเงื่อนเวลากำหนดไว้ให้ลูกหนี้ได้ประโยชน์อยู่ แต่จู่ๆลูกหนี้กลับหมดสิทธิ์อ้างเรื่องเวลานั้น ต้องปฏิบัติตามสัญญาทันทีเลย
มีครับ และเป็นกรณีที่สำคัญมากเลย ในการคุ้มครองเจ้าหนี้ กฎหมายระบุสถานการณ์ที่ลูกหนี้จะสิ้นสิทธิถือเอาประโยชน์แห่งเงื่อนเวลาไว้ชัดเจนเลย
สิ้นสิทธิไปเลย
ใช่ครับ ทำให้เจ้าหนี้สามารถเรียกร้องได้ทันทีก่อนถึงกำหนดเดิม หลักๆ ก็คือสถานการณ์ที่ความน่าเชื่อถือหรือหลักประกันของลูกหนี้มันสั่นคลอนอย่างรุนแรง
เช่นอะไรบ้างคะที่ถือว่าสั่นคลอนจนลูกหนี้หมดสิทธิ์อ้างเรื่องเวลา
หลักๆ มีอยู่ไม่กี่กรณีครับ เช่น ลูกหนี้ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือก็คือเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย
อ๋อ ล้มละลาย
อันนี้ชัดเจนว่าสถานะทางการเงินไม่มั่นคงแล้ว เจ้าหนี้ควรได้สิทธิทวงทันที หรือกรณีที่ลูกหนี้ไม่ให้หลักประกันตามที่ตกลงกันไว้ครับ
ค่ะ
หรือไปทำลายหรือทำให้หลักประกันที่มีอยู่เสื่อมค่าลง
อือฮึ
การกระทำพวกนี้มันกระทบความมั่นใจของเจ้าหนี้โดยตรงเลย กฎหมายจึงให้สิทธิเจ้าหนี้เรียกร้องได้เลย ไม่ต้องรอเวลาตามกำหนดเดิมอีกต่อไป
สรุปก็คือถ้าลูกหนี้มีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือทางการเงิน หรือว่าไปทำผิดข้อตกลงเรื่องหลักประกัน ประโยชน์เรื่องเวลาที่เคยได้ก็อาจจะหมดไป เพื่อคุ้มครองเจ้าหนี้
ถูกต้องครับ เป็นการสร้างสมดุล ไม่ให้เจ้าหนี้ต้องรับความเสี่ยงมากเกินไปเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงสำหรับลูกหนี้ครับ
โหวันนี้เราได้เจาะลึกกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องเงื่อนไขที่ผูกกับความไม่แน่นอน แล้วก็เงื่อนเวลาที่ผูกกับความแน่นอนของเวลาในอนาคต ได้เห็นว่าเงื่อนไขบังคับก่อนกับบังคับหลังทำงานต่างกันยังไง เงื่อนเวลาเริ่มต้นกับสิ้นสุดส่งผลแบบไหน
ใช่ครับ รวมถึงได้เห็นความสำคัญของหลักความสุจริต ที่กฎหมายเน้นย้ำอย่างมากเลยในการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคู่สัญญา โดยเฉพาะในเรื่องเงื่อนไขแล้วก็ผลที่ตามมาเมื่อมีการกระทำที่ไม่สุจริตเกิดขึ้น
ค่ะ แล้วก็ได้รู้ถึงเงื่อนไขบางประเภทที่อาจจะทำให้ข้อตกลงทั้งหมดกลายเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้เลยตั้งแต่ต้น ซึ่งเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังมาก ๆ เลยในการทำสัญญา
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ คือ การทำความเข้าใจรายละเอียดพวกนี้ ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องเทคนิคทางกฎหมายนิด ๆ นะครับ แต่มันช่วยให้เรามองเห็นโครงสร้างของข้อตกลงต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น
อือฮึ
ทำให้เรารู้ว่าสิทธิและหน้าที่ของเราจะเกิดขึ้นหรือสิ้นสุดลงภายใต้สถานการณ์แบบไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันนำไปสู่การทำสัญญาที่รัดกุมขึ้น ป้องกันปัญหา แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของตัวเองได้ดีขึ้นมากครับ
เป็นประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายสักหน่อยนะคะ ลองนึกถึงเงื่อนไขแบบไม่เป็นทางการในชีวิตประจำวันดูไหมคะ เช่นคำพูดง่าย ๆ อย่าง เดี๋ยวคืนให้ถ้าใช้เสร็จ หรือถ้าฝนไม่ตก เจอกันที่เดิมนะ
ครับครับ
พอเราเข้าใจหลักการเรื่องเงื่อนไขบังคับก่อนหลัง หรือเรื่องความสุจริตจากมุมมองกฎหมายแล้วเนี่ย มันทำให้เรามองข้อตกลงเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้เปลี่ยนไปไหมคะ หรืออีกมุมหนึ่งการที่กฎหมายให้ความสำคัญกับการกระทำโดยไม่สุจริต ถึงขนาดเข้ามาแทรกแซงผลของเงื่อนไขได้เนี่ย มันสะท้อนคุณค่าหรือหลักการพื้นฐานอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับระบบยุติธรรมและการอยู่ร่วมกันในสังคมของเราบ้าง ลองเก็บไปขบคิดกันดูนะคะ
One, two, three, four.